นักท่องเที่ยวแห่พิชิตยอดภูกระดึง 3,500 คนสัมผัสกับความหนาวเท่ากับจำนวนนักท่องเที่ยวที่อุทยานจำกัดไว้ที่ 3,500 คนจนลูกหาบไม่เพียงพอ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 7 ธันวาคม 2567 วันหยุดสุดสัปดาห์นักท่องเที่ยวเดินทางมาพิชิตยอดภูกระดึงจนแน่นต้องต่อแถว ยาวเพื่อเข้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จับจองลูกหาบที่มีไม่พอต่อความต้องการของนักท่องเที่ยวท้าทายความแกร่งของร่างกายชมธรรมชาติสองข้าง สัมผัสอากาศหนาวชมพระอาทิตย์ขึ้นผานกแอ่นตกเย็นชมพระอาทิตย์ตกดินที่ผาหล่มสักทำให้ยอดนักท่องเที่ยวสะสมบนยอดภูกระดึงคาดว่าจะประมาณ 3,500 คนเท่ากับจำนวนนักท่องเที่ยวที่อุทยานจำกัดไว้ที่ 3,500 คน ซึ่งอยู่ภายใต้ขีดความสามารถของพื้นที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกจะรองรับได้ ทั้งนี้ทางอุทยานได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ เพื่อให้การดูแลนักท่องเที่ยวอย่างทั่วถึงในช่วงนี้ด้วย นายอดิศร เหมทานนท์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงกล่าวว่าวันหยุดยาวเช้านี้ มีนักท่องเที่ยวกว่า 2,000 คนขึ้นพิชิตยอดภูกระดึง และคาดว่าช่วงบ่ายจะมีนักท่องเที่ยวมาลงทะเบียนอีกรวมตลอดทั้งวันประมาณ 3,500 คน ซึ่งทางอุทยานจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไว้ที่ 3,500 คนจากสภาพอากาศ และธรรมชาติอันสวยใสนี้ทำให้มีนักท่องเที่ยววางแผนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวกันมากขึ้นท่ามกลาง อากาศหนาววัดได้ 13.5 องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวต่างประทับใจอย่างยิ่งที่ได้ลุยผจญความสูงของยอดภูกระดึง จับจองกางเต็นท์พักแรมดื่มด่ำธรรมชาติ ได้สัมผัสกับความหนาวแล้ว ยังมีทะเลหมอกยามเช้าเกือบทุกวันช่วงนี้ และมีแสงสีทองสดสวยของดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นแสงแรกของวันที่ผานางแอ่นจุดเช็คอินช่วงเช้าตกเย็นไปรอชมแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้าจุดไฮไลท์ที่ผาหล่มสัก หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงกล่าวอีกว่าสำหรับการจองเข้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนั้นขอเน้นย้ำไปยังนักท่องเที่ยวว่า ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปให้นักท่องเที่ยวว่าจองเข้าอุทยานผ่านการจองที่พัก และพื้นที่กางเต็นท์ของเว็บไซต์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชแทนการจองผ่านแอป QQ โดยจองที่พักและพื้นที่กางเต็นท์ล่วงหน้าได้ไม่เกิน 60 วันหรือโทร 042810834 ส่วนการเดินเท้าเปิดให้ขึ้น ลงเขาวันธรรมดาเวลา 6-13 นาฬิกาวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา 5 นาฬิกา 30 นาทีถึง 13 นาฬิกาทั้งนี้ เพื่อความเป็นระเบียบของทางราชการ และเพื่อความสะดวกความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 042810833 หรือ 042810834